ตอนนี้ก็ตามคาดนะครับว่าจะเป็นตอนที่เป็นการ recap เนื้อหาที่ผ่านมากัน หลักๆก็น่าจะเผื่อให้คนที่สนใจหนังโรงฤดูร้อนได้รู้เรื่องราวกันคร่าวๆแต่พูดถึงในแง่เนื้อหาเองก็แอบมีการเฉลยบางจุดเอาไว้เหมือนกันโชมะได้มาพบกับฮาจิเมะเด็กชายที่เคยช่วยเขาไว้ตอนที่มายังโลกมนุษย์ครั้งแรกโชมะพาฮาจิเมะไปที่ร้านแฮปปี้พาเระและก็เล่าเรื่องราวของโกจิโซกับการต่อสู้ของเขาในฐานะของ Kamen Rider เมื่อช่วงเวลาอันสนุกสนานจบลงฮาจิเมะก็ได้บอกว่าเขาจะมาพบโชมะกันอีกได้ไหมโชมะตอบตกลงก่อนจะพาฮาจิเมะกลับไปส่งที่บ้านทางฝั่งกรานิลก็ได้พูดถึงพนักงานพาร์ทไทม์คนใหม่ที่เพิ่งมารับงานซึ่งเขาก็ได้รับรู้เรื่องราวของบริษัทสโตมาร์กและเหล่ากรานิลฮันเตอร์ลาเคียที่ยังคงบาดเจ็บจากการต่อสู้ฮันโตะก็ได้มาเยี่ยมเขาแล้วก็ได้ถามถึงเรื่องของบ็อกก้าลาเคียได้บอกว่าบ็อกก้าไม่เป็นที่นิยมในหมู่ประชาชนทั่วไปเขาเอาใจแต่คนรวยและยังมีข่าวลือว่ามีการกำจัดผู้ที่คอยขัดขวางและคราวนี้เขาก็จะใช้ขนมแห่งความมืดเพื่อดึงดูดกลุ่มคนรวยในช่วงเลือกตั้งประธานาธิบดีที่กำลังจะมาถึงนี้ในช่วงนี้เองนีเอฟก็ได้มีการพูดถึงปริศนาที่ใครหลายๆคนก็อาจจะกำลังคาใจกับเรื่องประตูมิติที่พวกสโตมักใช้เดินทางมายังโลกมนุษย์ก็เป็นเรื่องที่แทบไม่ได้พูดถึงกันเลยปู่ของนีเอฟหรือซอมได้สร้างสำนักงานใหญ่ของสโตมักครอบสถานที่ที่ถูกเรียกว่าประตูมิติที่เขาได้ค้นพบพวกนีเอฟมีสิทธิ์ใช้งานที่นี่ได้จนกว่าบ็อกก้าจะได้รับรู้เรื่องนี้นีเอฟไม่รู้ว่าใครเป็นคนสร้างสถานที่นี้ขึ้นมาหรือมันทำงานด้วยวิทยาการอะไรประตูส่วนมากจะเชื่อมต่อไปยังโลกมนุษย์แต่ก็มีบางบานที่เชื่อมต่อไปยังโลกอื่นเหมือนกันซึ่งก็แน่นอนว่านี่ก็เป็นการเชื่อมเนื้อหาไปยังหนังโรงฤดูร้อนแต่ปริศนาว่าใครที่เป็นคนสร้างจะได้เฉลยกันไหมก็คงต้องรอไปดูในเรื่องกันอีกทีฮันโตะได้พบกับนีเอฟและแปลงร่างเป็น Kamen Rider วาเลนเพื่อเข้าต่อสู้แต่นีเอฟในร่างกรานิลกลับจัดการวาเลนได้อย่างง่ายดายก่อนจะบอกว่าตอนนี้เขาไม่มีเวลามายุ่งด้วยแล้วก็จากกันไปทางด้านแลงโก้ก็ใกล้ถึงเวลาที่เขาจะได้กลับมาเอาคืนอีกครั้งกันแล้วซึ่งก็ได้มีการเล่าว่าบุชพ่อของพี่น้องสโตแมกก็โดนแลงโก้วางยาจนต้องเสียชีวิตไปนีเอฟได้พบกับโกจิโซของโชมะแล้วก็ได้ไล่ตามมันไป ดูเหมือนว่าเขากำลังวางแผนอะไรบางอย่างอยู่ แล้วก็ได้มุ่งหน้าไปหาโชมะ หลังจากตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อหาสั้นๆจากหนังโรงกันนะครับ ที่จะพูดถึงอีกโลกที่แตกต่าง ชิต้ากับจี๊บมาต่อคิวซื้อขนม ลาเคียที่ทำงานเป็นคนยกของให้กับทั้งคู่ ฮันโตะก็เป็นคนส่งของเดลิเวอรี่ ส่วนร้านแฮปปี้พาเรที่โลกนี้ก็มีทาโอรินทำงานแทนโชมะ ส่วนคาริเอสที่อยู่ในเงามืดก็กำลังจะใช้โกจิโซรูปแบบใหม่เพื่อทำลายโลกนี้กันอยู่ ในตอนต่อไปหลังจากที่โชมะได้ทำงานเสร็จและกลับมาที่ร้านแฮปปี้พาเรเขาก็ได้พบกับนีเอฟที่มาเยือนอย่างกระทันหัน แม้ว่าโชมะจะตั้งท่าป้องกัน แต่นีเอฟก็ยังสงบเยือกเย็นและยื่นข้อเสนอที่น่าตกใจ ข้อเสนอนั้นคืออะไรกันแน่ โชมะถูกนีเอฟบังคับให้ต้องเลือก แล้วก็ถูกทิ้งให้คิดเพียงลำพัง เบื้องหน้าของเขารีเซลได้ก่อความวุ่นวายขึ้นอีกครั้ง ด้วยความโกรธที่พุ่งพล่าน โชมะถูกบีบให้ต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ ในตอนฉันจะไม่ยอมให้ใครมาแย่งมันไปอีกแล้ว ไฮไลท์ของตอนแน่นีเอฟก็น่าจะมาพาให้โชมะไปต่อสู้กับบล็อกกาที่โลกกรานิวกันนะครับ แต่จะมีแผนอะไรซ่อนกันอีกไหม อันนี้ก็ต้องรอดูกัน ส่วนข้อเสนอของนีเอฟตอนนี้ก็มีคนเดากันว่า เขาอาจจะเสนอให้โชมะเป็นประธานาธิบดีโลกกรานิวคนถัดไปกันก็ได้ แต่ก็น่าสนใจว่าถ้าเป็นแบบนี้จริง เหตุผลของนีเอฟจะคืออะไรกันแน่ ทางด้านซาจิกะก็ดูเหมือนว่าจะมีความสับสนตั้งแต่ที่เธอได้เห็นร่างกรานิวของลาเคีย เธอก็จะมาพบกับลาเคียอีกครั้ง เพื่อเผยความรู้สึกที่แท้จริงออกมา ผมว่าก็ไม่น่าจะมีดราม่าอะไรกันเยอะ เพราะเวลาเองก็เหลือน้อยกันเต็มทีแล้ว และนี่ก็เป็นเรื่องทั้งหมดจาก KAMEN RIDER GAVV ในตอนที่ สี่สิบสี่ นี้ แล้วคนอื่นๆ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ใครเป็นคนสร้างประตูมิติขึ้นมา Last Boss ของเรื่องนี้จะเป็นแลงโก้หรือนีเอฟ แล้วข้อเสนอของนีเอฟจะเป็นการให้โชมะเป็นประธานาธิบดีคนใหม่แห่งโลกกรานิวกันหรือเปล่า ก็ลองมาพูดคุยกันในด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ